นั่งกินบักม่วง ไปเห็นคอมเมนต์จ้า ผักขะแยง เธอสิเอาไปเว้าอยู่ไส ข้อยถามแหน่ กับฝรั่งใด ทางใด ผักขะแยง You know ผักขะแยง จั่งซี้ อยากรู้ Vegetables. Do you want to know more vegetables names? ผักขะแยง ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน แล้วข้อยก็บ่ฮู้นำว่าเจ้าสิไปเว้าอยู่ไส บ่ตอบข้อยแหน่ <laughs> คุณร้านลาบทราบแล้วเปลี่ยน เฮามาเอาคำนี้ดีกว่า คำว่า อัน เขาเรียกว่าอะไรนะ พริกเกลือ อันพริกเกลือที่เป็น อันเป็น เขาเรียกกะปิ คำนี้นะคะ คำนี้ว่าไงดี ปกติมันจะมีอะไรบ้างในนี้ Sugar, of course. MSG ขาดผงบ่ได้เลย MSG เด้อ คันสิว่าเด้อ ผงนะคะ ผงนัวนะคะ MSG. Anything else? A grounded powder โอ้ บ่แม่น grounded chilies ก็คือพริกผง แม่นบ่ ทีนี้คำว่ากะปิ Sorry ยำก่อน Okay, so the shrimp paste นะคะ ปกติอะไรที่มันเป็นหนึบๆ เป็นครีมๆ นะ ที่มันเป็น dipping ได้อะ หลายครั้งเราจะเรียกว่า paste นะคะ PASTE นะคะ paste. The Thai style shrimp paste แบบนี้ก็ได้เนาะ ก็คือมันเอาไว้จิ้ม จิ้มหั้นนะ dip หั้นนะ เนาะ ดังนั้นผักขะแยงข้อยบ่รู้นะจ๊ะ ผู้ใดรู้ก็ตอบให้แหน่